อยู่ทนจ้ะอยู่ทนหลายปีพุ่นน่ะพี่น้องกำลังออกเม็ดเต็มเลยจ้ะเห็นบ่ พุ่นกำลังออกเม็ดออกดอกเต็มเลยจ้ะ จินดาเนาะจ้ะเนาะนี่เป็นพริกจินดาอันนั้นเป็นต้นพริก ต้นพริกกะเหรี่ยงพริก พริกลาวเฮาอะบ้านเฮาเอิ้นพริกลาวเนาะจ้ะเพื่อนๆงามจ้ะเบิ่งใบเขาสวยงามมากเลยจ้านี่นี่มาเบิ่งหลายต้นจ้ะ เนี่ยอยู่กรุงเทพเด้อพี่น้องนี่ก็
ท้องเวลาเปื่อยเห็นบ่มันเป็นขี้ดินเบิดเนี่ย
เพื่อนๆจ้านี่โลบนพามาดู
เนี่ยแหม
ผักสวนครัวอุ
เนี่ย้
ยดูต้นพริกสิจ้าเพื่อนๆกำลังออกดอกออกหน่วยเบิ่งดกว่าจ้ะ
เป็นขี้ดินเบิดเด้
เนี่ย เนี่ย ซื้อที่ในกรุงเทพมีที่ในกรุงเทพ นี่ก็ซื้อ
เอาบอสลิงปิงเนี่ย
พอออกผลผลิตมาแล้วก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ดอกก็เริ่มออกมาหลายแล้ว เม็ดก็เริ่มออกหลายจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ คุณน่ะ งามจ้ะเบิ่งใบเขาสวยงามมากเลยจ้านี่นี่มาเบิ่งหลายต้นจ้ะ เนี่ยอยู่กรุงเทพเด้อพี่น้องนี่ก็โลบนผ้าเพิ่นเบิ่งอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็ดกดกจ้ะพี่น้องเนี่ยเริ่มจะออกเม็ดออกหน่วยละเต็มเลยเนี่ย สวยงามมาจ้ะดกดกคักดกแน่จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่มารับชมนะคะ
เอาบอสลิงปิงเนี่ย
พอออกผลผลิตมาแล้วก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ดอกก็เริ่มออกมาหลายแล้ว เม็ดอันจ้างามงามนี่ก็เอิ้นพริกกะเหรี่ยงพริก
มันเป็นขี้ดิน
พริกบ้านเฮาเนาะ พริกพริก
จะเบิ่งมันเปื่อยออกมันเป็นขี้ดิน
พริกลาว พริกกะเหรี่ยงจ้ะ นี่นี่ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่นี่ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง กินจ้ะเบิ่งเบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังออกเม็ดเต็มเลยจ้ะนี่ก็อีกต้นหนึ่งจ้ะต้นที่สอง ดกดกพี่น้องก็เริ่มออกหลายจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ คุณน่ะ กินก็อันฮะ กินก็อิหยังกินก็อันแหนมเนาะใส่กรอกย่าง แซ่บจ้ะแซ่บ ดกดกพี่น้องงามจินดาเนาะจ้ะเนาะนี่เป็นพริกจินดาอันนั้นเป็นต้นพริก ต้นพริกกะเหรี่ยงพริก พริกลาวเฮาอะบ้านเฮาเอิ้นพริกลาวเนาะจ้ะเพื่อนๆพอออกผลผลิตมาแล้วก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ
เอาบอสลิงปิงเนี่ย
เนี่ย ดอกก็เริ่มออกมาหลายแล้ว เม็ดกินจ้าเบิ่งเบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังออกเม็ดเต็มเลยจ้ะนี่ก็อีกต้นหนึ่งจ้ะต้นที่สอง ดกดกพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้ะ อยู่ทนจ้ะอยู่ทนหลายปีพุ่นน่ะพี่น้องกำลังออกเม็ดเต็มเลยจ้ะเห็นบ่ พุ่นกำลังออกเม็ดออกดอกเต็มเลยจ้ะ
นี่สลิงปิง
ต้นบักใหญ่ ดอก ต้นไม้เฮาออกผลผลิตมาเขาก็ชื่นใจดีใจเนาะจ้ะเนาะ
นายสลิงปิงห้อง
เนี่ย
รู้
ดกดกนะพี่น้องมึง ต้นซ้ำหัวนี่โลบนนะจ้ะพริกพวกนี้นะกินได้ตลอดปีเด้อจ้ะเด้อถ้าต้นเขาบ่ตายเนี่ย กินได้ทั้งปีเลยเนี่ย เขาอยู่ทนจ้ะอยู่ทนหลายปีพุ่นน่ะพี่น้องกำลังออกเม็ดเต็มเลยจ้ะเห็นบ่ พุ่นกำลังออกเม็ดออกดอกเต็มเลยจ้ะ โลบนผ้าเพื่อเมืองอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็ดกดกจ้ะพี่น้องเนี่ยเริ่มจะออกเม็ดออกหน่วยละเต็มเลยเนี่ย สวยงามมาจ้ะต้นจ้างามงามนี่ก็เอิ้นพริกกะเหรี่ยงพริก
น่ะ
พริกบ้านเฮาเนาะ
มันเป็นขี้ดิน
พริกพริก
จะเบิ่งมันเปื่อยออกมันเป็นขี้ดิน
พริกลาว พริกกะเหรี่ยงงามจ้ะเบิ่งใบเขาสวยงามมากเลยจ้านี่นี่มาเบิ่งหลายต้นจ้ะ
ของงามขี้ดิน
เนี่ยอยู่กรุงเทพเด้อพี่น้องนี่ก็
เอาบอสลิงปิงเนี่ย
พอออกผลผลิตมาแล้วก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ดอกก็เริ่มออกมาหลายแล้ว เม็ด เนี่ยเม็ดอ่อนๆเนี่ย แต่พี่พวกนี้เผ็ดเนาะจ้ะเนาะเขากินเม็ดอ่อนๆนะแซ่บ <laughs> เก็บกินเม็ดอ่อนๆเนาะกินจ้าเบิ่งเบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังออกเม็ดเต็มเลยจ้ะนี่ก็อีกต้นหนึ่งจ้ะต้นที่สอง ดกดกพี่น้องจ้างามงามนี่ก็เอิ้นพริกกะเหรี่ยงพริก
น่ะ
พริกบ้านเฮาเนาะ
มันเป็นขี้ดิน
พริกพริก
จะเบิ่งมันเปื่อยออกมันเป็นขี้ดิน
พริกลาว พริกกะเหรี่ยงงามจ้าเบิ่งใบเขาสวยงามมากเลยจ้านี่นี่มาเบิ่งหลายต้นจ้ะ
ของงามขี้ดิน
เนี่ยอยู่กรุงเทพเด้อพี่น้องนี่ก็
ท้องเวลาเปื่อยเห็นบ่มันเป็นขี้ดินเบิดเนี่ย
เพื่อนๆจ้านี่โลบนพามาดู
เนี่ยแหม
ผักสวนครัวอุ
เนี่ย้
ยดูต้นพริกสิจ้าเพื่อนๆต้นบักใหญ่
เป็นขี้ดินเบิดเด้ เนี่ยสลิงปิง
ดอก ขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า
เอาบอสลิงปิงเนี่ย
พอออกผลผลิตมาแล้วก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ดอกก็เริ่มออกมาหลายแล้ว เม็ด ขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า จ้านี่นี่ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง ต้นไม้เฮาออกผลผลิตมาเขาก็ชื่นใจดีใจเนาะจ้ะเนาะ
นายสลิงปิงห้อง
เนี่ย
รู้
ดกดกนะพี่น้องมึง ดกดกคักดกแน่จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่มารับชมนะคะ ต้นไม้เฮาออกผลผลิตมาเขาก็ชื่นใจดีใจเนาะจ้ะเนาะ
นายสลิงปิงห้อง
เนี่ย
รู้
ดกดกนะพี่น้องมึง กินก้านฮะ กินก้าหยังกินก้าอันแหนมเนาะใส่กอกย่าง แซ่บจ้ะแซ่บ ดกดกพี่น้องงามงามจ้ะเบิ่งใบเขาสวยงามมากเลยจ้า นี่นี่มาเบิ่งหลายต้นจ้ะ เนี่ยอยู่กรุงเทพเด้อพี่น้องนี่ก็ กินก้านฮะ กินก้าหยังกินก้าอันแหนมเนาะใส่กอกย่าง แซ่บจ้ะแซ่บ ดกดกพี่น้องงาม
ท้องเวลาเปื่อยเห็นบ่มันเป็นขี้ดินเมิดนี่
เพื่อนๆจ้านี่โลบนพามาดู
เนี่ยแหม
ผักสวนครัวอุ
เนี่ย้
ยดูต้นพริกสิจ้าเพื่อนๆวิธีปลูก
เป็นขี้ดินเมิดเด้
ปลูกพริกปลูก ผักสวนครัวจ้ะนี่นี่ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่ เนี่ยเม็ดอ่อนๆเนี่ย แต่พริกพวกนี้เผ็ดเนาะจ้ะเนาะเอากินเม็ดอ่อนๆนะแซ่บ <laughs> เก็บกินเม็ดอ่อนๆเนาะ
ท้องเวลาเปื่อยเห็นบ่มันเป็นขี้ดินเมิดนี่
เพื่อนๆจ้านี่โลบนพามาดู
เนี่ยแหม
ผักสวนครัวอุ้ยดูต้นพริกสิจ้าเพื่อนๆหอมได้ต้นท่วมหัวเลยเนี่ยใบบักใหญ่เบิ่งจ้ะ
เนี่ย เป็นขี้ดินเมิดเด้
ใบเบลอเบลอเลยจ้า งามบ่พี่น้องว่างามบ่จ้ะ
เอาบ่สลิงปิงเนี่ย
พอออกผลผลิตมาแล้วก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ดอกก็เริ่มออกมาหลายแล้ว เม็ด
ท้องเวลาเปื่อยเห็นบ่มันเป็นขี้ดินเมิดนี่
เพื่อนๆจ้านี่โลบนพามาดู
เนี่ยแหม
ผักสวนครัวอุ้ยดูต้นพริกสิจ้าเพื่อนๆพอออกผลผลิตมาแล้วก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ
เนี่ย เป็นขี้ดินเมิดเด้ เอาบ่สลิงปิงเนี่ย
เนี่ย ดอกก็เริ่มออกมาหลายแล้ว เม็ดอยู่ทนจ้ะอยู่ทนหลายปีพุ่นน่ะพี่น้องกำลังออกเม็ดเต็มเลยจ้ะเห็นบ่ พุ่นกำลังออกเม็ดออกดอกเต็มเลยจ้ะวิธีปลูก ปลูกพริกปลูก ผักสวนครัวก็เริ่มออกหลายจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ คุณน่ะ
ท้องเวลาเปื่อยเห็นบ่มันเป็นขี้ดินเมิดนี่
เพื่อนๆจ้านี่โลบนพามาดู
เนี่ยแหม
ผักสวนครัวอุ
เนี่ย้
ยดูต้นพริกสิจ้าเพื่อนๆอยู่ทนจ้ะอยู่ทนหลายปีพุ่นน่ะพี่น้องกำลังออกเม็ดเต็มเลยจ้ะเห็นบ่
เป็นขี้ดินเมิดเด้
พุ่นกำลังออกเม็ดออกดอกเต็มเลยจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้ะ พร้อมได้ต้นท่วมหัวเลยนะใบบักใหญ่เบิ่งจ้ะ ใบเบ้อเร่อเบ้อเทอเลยจ้า งามบ่พี่น้องว่างามบ่จ้ะ
เอาบ่สลิงปิง
พอออกผลผลิตมาแล้วก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ดอกก็เริ่มออกมาหลายแล้ว เมตันจ้างามงามนี่ก็เอิ้นพริกกะเหรี่ยงพริก
น่ะ
พริกบ้านเฮาเนาะ
มันเป็นขี้ดิน
พริกพริก
จะเบิ่งมันเปื่อยออกมันเป็นขี้ดิน
พริกลาว พริกกะเหรี่ยงกำลังออกดอกออกหน่วยเบิ่งดกว่าจ้ะ เนี่ย เนี่ย ซื้อที่ในกรุงเทพมีที่ในกรุงเทพ
ใส่ถุงปุ๋ยอ่ะ
นี่ก็ซื้อสั่งพริกลาวที่เขาใส่ส้มที่เขาใส่ แกงหน่อไม้เนาะเพื่อนๆอุ้ยกำลังออกดอกเต็มเลยจ้ะงามงามใบกะกินจ้ะเบิ่งเบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังออกเม็ดเต็มเลยจ้ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งจ้ะต้นที่สอง ดกดกพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้ะ ต้นไม้เฮาออกผลผลิตมาเฮาก็ชื่นใจดีใจเนาะจ้ะเนาะ
นายสลิงปิงห้อง
เนี่ย
รู้
ดกดกนะพี่น้องมึง กันจ้างามงามนี่ก็เอิ้นพริกกะเหรี่ยงพริก
น่ะ
พริกบ้านเฮาเนาะ
มันเป็นขี้ดิน
พริกพริก
จะเบิ่งมันเปื่อยออกมันเป็นขี้ดิน
พริกลาว พริกกะเหรี่ยง
เอาบ่สลิงปิง
พอออกผลผลิตมาแล้วก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ